ดีครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ อยู่กันที่ร้านหนึ่ง Motobike Rama สามเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาส่งงานติดตั้ง อะไหล่แต่งครับสำหรับ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เป็น All New ที เอฟ ที ครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากชุดหน้านะครับ ชุดหน้าก็จะเป็นงานครับงานคาร์บอน NPA Carbon ครับ เป็นลาย สอง พร้อมขาจับชิวครับ แล้วก็ชิวแต่งทรงสั้น แล้วก็น็อตสแตนเลสครับ ครบเซตนี่แบบนี้ และส่วนต่อมาครับก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราเลยก็คือไฟ RGB แต่งครับ ตัวนี้จะมี สอง ฟังก์ชันครับจะเป็นไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัว LED คิ้วได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับไฟเลี้ยวสว่างชัดเจนเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ครับ ถ้ากลางวันกลางคืนนะครับ อุ่นใจหายห่วงได้เลย แล้วก็จะมีเรื่องของตัว cut off ครับที่ไว้ใช้เปิดปิดไฟหน้าพอเวลาขับขี่เวลากลางวันอ่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งงานครับของเราที่ ลูกค้านิยมเลยคืองานทำสีล้อ powder coating ครับนี่เป็นงาน powder coat สีหนาๆแล้วก็มีจุ๊บลม ซี เอ็น ซี แต่งครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจตกแต่งติดตั้งจัดสภาพและ service รถจักรยานยนต์ทุกรุ่นนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ที่หนึ่ง Motobike Rama สามครับขอบคุณครับ